ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ ลาบหมูคั่ว น่ากินมาก กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนเลยครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นหมูนะครับตัวนี้เนี่ยซื้อที่มัน เป็นชิ้นๆมานะครับแล้วก็เลือกที่มันติดมันน้อยๆนะครับนำมาสับเองนะครับก็จะได้ เนื้อหมูที่คุณภาพดีกว่าซื้อแบบที่เป็นบดมาแล้วเพราะพวกนั้นเนี่ยเขาจะผสมมันเยอะนะครับทำให้ทำออกมาแล้วมัน ไม่อร่อยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น หนังหมูติดมันนิดๆนะครับตัวนี้ก็นำมาซอยให้มันเป็น เส้นๆบางๆนะครับเตรียมไว้นะครับตัวนี้เนี่ยผมนำไปต้มก่อนที่จะนำมาซอยนะครับเพื่อที่จะได้ซอยง่ายนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น เลือดหมูนะครับแบบดิบนะครับเลือกเลือดหมูที่มันสดนะครับทำแล้วมันจะมีความหวานหอมแล้วก็อร่อยไม่เหม็นคาวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตับนะครับตัวนี้ก็นำไปลวกให้สุกนิดๆนะครับประมาณ 20% จากนั้นก็นำมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับการนำไปต้มเนี่ยจะทำให้มันหั่นง่ายนะครับตัวไส้ก็เหมือนกันนะครับนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มให้พอสุกนะครับแล้วก็นำมาหั่นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนสำคัญนะครับนั่นคือพริกลาบเหนือนะครับตัวนี้ก็ซื้อสำเร็จรูปได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีสำเร็จรูปแบบผสมมาให้แล้วนะครับก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นหอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เจียวเองนะครับก็คือซื้อสำเร็จรูปเลยก็สะดวกแล้วก็ง่ายดีนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ผักแพรวนะครับหรือว่าผักไผ่นะครับตัวนี้ก็ใส่เพื่อเพิ่มความ หอมแล้วก็อร่อยกลมกล่อมนะครับถัดมาก็จะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยจะนำไปซอยนะครับก่อนที่จะนำไปใส่เป็นอย่างสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการนำหมูสับนะครับมา ผสมกับเลือดก่อนนะครับ เลือดหมูสดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ก็ค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ชอบมากชอบน้อยอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะใส่ไปอีกนิดนึงนะครับ ให้มันแบบ ช่ำๆนะครับแล้วก็ ผสมให้มันเข้ากันนะครับให้ตัวเนื้อหมูนะครับมันดูดเลือดเข้าไปจนหมดนะครับ จริงๆถ้าใครจะทำกินแบบดิบนะครับก็เขาจะทำอีกแบบนึงครับส่วนตัวที่บ้านผมเนี่ยจะกินสุก ระดับหนึ่งนะครับก็จะทำแบบนี้นะครับ เห็นไหม ใส่ไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราคนไปเนี่ย เลือดมันก็จะดูดตัว เราใส่ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยตัวเนื้อหมูมันจะดูดเลือดเข้าไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็พักไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็มาตั้งกระทะเลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัว หนังหมูที่ติดมันนะครับลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่านะครับลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอผัดจน น้ำมันแห้งนะครับก็ให้รอน้ำมันมันออกมานะครับ จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ พอน้ำมันนะครับมัน เริ่มออกมานะครับเล็กน้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ผมก็จะใส่ละพริกลาบคั่วนะครับลงไปนะครับ อันนี้ก็ทำมากทำน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับ ใส่ลงไปคั่วกับตัว หนังหมูก่อนนะครับขั้นตอนนี้ใส่ไปแล้วให้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คั่วเพื่อให้มันมี กลิ่นหอมนะครับ พอคั่วนิดหน่อยนะครับให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่เครื่องในนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหมูนะครับที่ผสมเลือดไว้เลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับด้วยเกลือนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับนิดหน่อย ก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมยังเปิดไฟอ่อนอยู่นะครับ พอมันเริ่มเข้ากันนะครับก็เปิดไฟกลางได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบมีน้ำๆนะครับก็เติมน้ำลงไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยจะค่อนข้างชอบแบบที่มันแห้งๆนะครับคั่วๆนะครับ ก็ยังไม่ต้องเติมน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำในหมูนะครับน้ำใน ตับนะครับต่างๆออกมาอีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับทำเยอะๆแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้กินได้หลายวันนะครับ สังเกตว่า คั่วไปมันจะเริ่มแบบมีความดำๆนะครับ ใครชอบเผ็ดนะครับก็เติมพริกป่นเพิ่มไปอีกได้นะครับนี่ผมจะเติมพริกป่นเข้าไปอีกนิดนึง เนี่ยพอคั่วไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำทุกอย่างมันก็จะเริ่มออกมานะครับ พอผัดจนทุกอย่างเริ่มสุกนะครับก็ชิมรสดูนะครับ ให้มันมีรสเค็มๆนิดๆนะครับแล้วก็ มีความหวานจากเนื้อหมูแล้วก็ เครื่องในต่างๆนะครับ ผมก็จะใส่ตัวผักแพ้วซอยกับต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ถ้าชอบแห้งก็ คั่วไปอีกได้นะครับแต่ว่าถ้ามัน แห้งมากเกินไปมันก็จะทำให้เครื่องในแล้วก็เนื้อหมูต่างๆมัน มีความแข็งนะครับ จากนั้นผมก็จะปิดท้ายด้วยหอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัว ลาบของเรานะครับมีความแห้งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ หอมมาก ใส่ไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าชอบเผ็ดกว่านี้นะครับหรือว่าชอบพริกลาบเยอะนะครับก็ใส่ลงไปเพิ่มได้เลยนะครับ ตามความชอบนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ ลาบหมูคั่ว น่ากินมาก กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ ลองชิมดูนะ นะครับตัวรสชาตินะครับก็จะมีกลิ่นหอมของ พริกลาบคั่วนะครับมีความมันๆของหนังหมูติดมันนะครับ กินกับตับกับไส้เนี่ย บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆแล้วก็มีความ เผ็ดนะครับเค็มพอดีเลยนะครับตัวนี้นะ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยพริกลาบบางที่นะครับเขาจะปรุงรสมามีความเค็มอยู่แล้วนะครับเรามาปรุงเพิ่ม นิดหน่อยอันนี้ก็อร่อยกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ตัว สูตรลาบคั่วเนี่ย สำหรับทางเหนือจะไม่ใส่ตัวน้ำมะนาวนะครับจะกินรสชาติเค็มๆแล้วก็มีความมันๆหอมๆหวานๆนิดๆของตัวความสดของหมูแล้วก็เลือดต่างๆนะครับอร่อยมากๆนะครับ กับข้าวเหนียวนะครับเนี่ย สุดยอดมาก ยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ